โอเคครับ แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Slowly นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกมเว็บ Y แปด เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า SLOPE นะครับผม SLOPE หรือ SLOPE นี่แหละ มันแปลว่าเกมลาดนะผม เป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเป็นทางลาดชันนะครับ เป็นเกมแนวฝึกสมาธินะครับผม ก็ประมาณนี้อะไรก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบว่าเป็นเกมแบบทางลาดชันแบบบังคับลูกบอลนะครับผม ก็ หลบอุปสรรคต่างๆกับทางลาดชันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มเล่นเลยครับ กด play นะครับผม ก็คือเกมนี้คือมันอยู่บนเว็บ Y แปด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอ่อบังคับก็ W บังเอ้ย ไม่ใช่ W ดิ เออ ก็คือการบังคับก็คือกด A D ครับ กับลูกศรนะครับ ลูกศรคีย์บอร์ดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมเอ่อต้องเริ่มใหม่ละ เมื่อกี้ ไม่มีสมาธิเลย นะครับผมก็เนี่ยเกมนี้เป็นแนวแบบว่าฝึกสมาธินะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะครับ เกม Y แปด นะครับ ก็ก็คืออยู่หน้าแรกเลยครับผม โปรไฟล์โปรไฟล์ปกก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นสีเขียวๆเนี่ยครับ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับผม อ่ะตายกะ เออ ต้องตั้งใจเล่นหน่อยละ รู้สึกว่าผมจะติดคำว่านะครับผมเยอะไปหน่อยนะ ยังไงต้องขออภัยด้วยพอดีมันชินปากเนาะ อึ๊บ เอาว่ะ ได้อยู่เนาะ ก็เป็นเกมแบบว่าฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิครับผมก็ต้องตั้งใจเล่นนะครับ ไอ้โอ้โห เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบ ยกซ้ายยกยกซ้ายยกขวานะผม ตอนนี้เรียบร้อยครับยี่สิบสอง โอ้โห มันเริ่มมันเริ่มใหม่ได้ตลอดนะครับ ถ้าเราแพ้เราก็เริ่มใหม่ได้ตลอดนะครับ เราก็จำสถิติของตัวเองไว้ครับ เมื่อกี้ผมได้ยี่สิบสองใช่ไหม เดี๋ยวรอบนี้ผมต้องให้ได้มากกว่ายี่สิบสองเนาะ โอ๊ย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  โอ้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 ย เสียหลักแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย ลาดชันของแท้ครับผม ทางแบบว่า โอ้โห แบบเป็นเนินก็มีนะครับผม เป็นเนินแบบว่าเนินตะคงตะแคงก็มี เป็นเกมแบบว่าเหมาะเหมาะกับชื่อเกมมากๆเลยนะ ทางลาดชันเนี่ย ต้องตั้งใจเล่นนะ อึ๊บโอ้โห แอะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเร็วไปเปล่า เฮ้ยทำไมมันเร็วเกินอ่ะ โอ้โหมันเร็วเกินไปครับทำไมมันมันเร็วมันเร็วเกินไปอ่ะ ถ้ามีโฆษณานี่คือเราก็ก็กดข้ามได้นะไม่ต้องไปสนใจ โอ้โห นี่ครับตะแคงซ้ายตะแคงขวา แล้วก็มีเส้นเส้นทางแคบเนาะ แล้วก็จะมีไอ้กล่องดำขอบแดงเนี่ยก็คือเราต้องโยกหลบมันเนาะถ้าเราชนคือคือแพ้เหมือนกันนะ ถ้าเราชนเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้ไปต่อนะถ้าเราชนไอ้กล่องไอ้กล่องดำเมื่อกี้กล่องดำขอบแดงอะ อุ๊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 บังคับไม่อยู่ตอนนี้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 นิ้วล็อกแล้วนิ้วล็อกแล้ว <laughs> เฮ้ยเกินแล้วขอสามสิบได้ไหมขอสามสิบพระเจ้าช่วยยี่สิบห้า ผมขอสามสิบแล้วกันนะ แอะ อะไรว่าอยู่ๆก็มาดักข้างหน้าเลย ได้หนึ่งครับเมื่อกี้ แม่งขี้โกงว่ะแม่งอยู่ๆแม่งมาดักหน้าเฉยเลยกล่องดำเนี่ย ปกติมันยังไม่มานะไอ้กล่องดำอะ ถ้าถามว่าเกมนี้ตำนานไหม ก็ตำนานนะผมว่าผมว่าตำนานนะเพราะว่า มันน่าจะมีอยู่มามานานแล้วอะ โอ้ย ถ้านับตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบเกือบสิบปีได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในเกม Y แปด มานานแล้วอะ และยิ่งเป็นเกม Y แปด นี่ก็ถือว่าตำนานอยู่นะคำว่าคำว่าสำหรับเว็บ Y แปด เนี่ย โอ้โหได้ยี่สิบสาม เอาละเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะขอเงียบสักแป๊บนึงแล้วกันนะขอเงียบสักตาหนึ่งแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวตานี้ผมจะไม่พูดนะ โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก นี่ขนาดเงียบอะนะขนาดเงียบแล้วนี่ยังยังหนักกว่าเก่าอีก ขอเถอะขอสามสิบเถอะ ถ้าไม่ได้สามสิบผมจะไม่เลิกเล่นนะ เอางี้ดีกว่านะ <laughs> นะนะนะขอสามสิบนะ ไอ้ไม่ได้แล้ว โอเค จะเล่นเป็นชั่วโมงอะ ถ้าถ้าไม่ได้สามสิบก็ไม่เลิกนะครับผม ต้องท้าทายตัวเองสักหน่อย ขอขอขอเถอะ ไอเล่นชั่วโมงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมกลัวคลิปจะยาวดิ เอ้ยไอ้โอ้โหโยกซ้ายโยกขวาเวน เอาเว้ยสู้ๆ ต้องให้กำลังใจตัวเองนะครับ ทำอะไรก็ต้อง ต้องให้กำลังใจตัวเองสักก่อนนะ ไอ้เหี้ยโอ้โหยี่สิบแปด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ขาดอีกสองแต้มเท่านั้น เมื่อกี้ โอ้โหอะไรวะสะดุดอะไรเมื่อกี้ เสียหลักครับผม สะดุดสะดุดอะไรไม่รู้แล้วก็ตกลงไปเลย เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแบบเมื่อกี้เลย ดีนะที่เมื่อกี้มาช้า ไม่งั้นแบบล่วงไปแล้ว อันนี้ก็อันนี้ก็เร็วเกิน เฮ้ยเบรกหน่อยเฮ้ยเบรกหน่อยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย ผมว่า สงสัยคงไม่ได้จบกับเกมนี้ ถ้าคลิปนี้ยาว ถ้าคลิปนี้มันนานหรือยาวไปไงก็ขออภัยด้วยนะ มันคือบททดสอบนะครับผม โอ้ย ขนาดกดแบบว่าบังคับซ้ายขวานี่ตลอดเลยนะ เอาไม่อยู่ครับเมื่อกี้ โอ้ย เสียหลักแล้ว โอ้ย เริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ ตาเริ่มปิดแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าเริ่มง่วงนอนแล้วเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เอาวะ สู้ๆวะ ต้องได้ดิวะ เอ้ย โอ้ย เริ่มลายตาแล้วตอนนี้ โอ้โห โอ้โห แม่งมีการกระโดดขึ้นบนด้วย ตอนนี้เริ่มลายตาแล้วครับ ตอนนี้เขียวๆดำแดงอะไรเนี่ย ไปหมดแล้ว โอ้ย ยี่สิบสอง โอ้ย โอเคครับ ขอ ขออีกตาสุดท้ายแล้วกันนะ ถ้า ถ้าตาสุดท้ายนี้ถ้าผมไม่ได้ คลิปหน้ามีอีกต่อแน่นอนครับ อี พี สอง คลิปหน้าผมจะมาตามล่า สามสิบ แต้มไม่ได้นะ โอเค ตาสุดท้ายครับ ถ้าไม่ได้นี่คือผมไม่ยอมแน่ๆ คือคลิป คลิป อี พี ต่อไปคือมันต้องมาแน่ๆ สำหรับเกมนี้ ผมจะมาตามล่าสามสิบแต้มไม่ได้อะ อืม ขออีกตาแล้วกันขออีกตาแล้วกันนะขออีกตาแล้วกัน มา โอ้โห เฮ้ย ทางลอกปะเนี่ย ก็มาตามทางก็เมื่อกี้มาตามทางเส้นทางแล้ววะ มาตามทางแล้วทำไมมันร่วงลงไปได้อะ โอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรครับสำหรับเกมนี้ก็ยังไงผมก็ ไม่จบง่ายๆนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปคือ อี พี หน้าผมต้องมาตามล่าสามสิบแต้มไม่ได้ละ โอเคครับสำหรับใครที่ก็อยากเล่นก็ก็เข้ามาเล่นได้ครับที่เว็บ Y แปด ก็คือจะอยู่หน้าแรกเลยนะก็คือเกมนี้ก็คือนิยมเล่นกันค่อนข้างเยอะเลยนะ เท่าเท่าที่ดูจำนวนผู้เล่นนะนะ ก็คือเล่นได้ครับที่เว็บ Y แปด สำหรับเกมทรง Slope เนี่ยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ไปขอลาตัวไปนอนก่อนแล้วครับไม่ไหวแล้วตาลายไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย